รุ่นใหญ่แล้วไง สวัสดีค่ะ พี่ดีชนานานุตาคมนะคะ วันนี้นะคะดีดีดีบอกต่อนะคะ อยู่ในช่วงโควิดนะคะ เราจะออกทำสวยข้างนอกก็ไม่ได้นะคะ ช่วงนี้เงินทองก็หายาก เรามาทำสวยง่ายๆในบ้านกันดีกว่านะคะ สนใจไหมล่ะ ผักสดผลไม้สดนะคะ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ใครๆก็รู้ใช่ไหมคะ แล้ววันนี้นะคะ เนื่องจากว่าทานน้ำแครอทไปค่ะ เราก็จะเหลือแครอทนะคะ ซึ่งเป็นส่วนเนื้อของมันเนี่ยนะคะ ยังมีอยู่นะคะ เอ๊ะ เราจะทิ้งไปเฉยๆก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะเอามาสครับหน้ากันค่ะ สีส้มสุดสวยของแครอทนี้แหละค่ะ ที่เราจะเอามาพอกหน้าเรานะคะ แล้วก็จะขัดไปด้วยนะคะ หน้าของเราจะได้มีความใสกิ๊กเป็นสีส้มระเรื่อระเรื่อนะคะ เหมือนเลือดสาว เริ่มต้นทำยังไงกันดีเนาะ เอาแครอทที่คุณไปคั้นน้ำออกแล้วนะคะ แยกกากนะคะ ก็เอาส่วนที่เหลือนี่แหละค่ะ เก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ ให้เป็นสดชื่นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาพอกหน้ากันค่ะ ได้แครอทมาแล้วนะคะ แครอทกำลังเย็นเต็มที่เลยค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะเอามาทาที่หน้าของเรานะคะ นี่ หอมชื่นใจเลย นี่พอกลงไปนะคะ อู้เห็นไหมคะ มันจะเป็นสีส้มๆเนาะ นี่พอกพอกขัดขัดนะคะ นี่ค่ะ ทั้งพอกทั้งขัดนะคะ เราเรียกว่าเราใช้วิธีการสวยแบบธรรมชาตินะคะ เป็นสครับหน้าที่ดีนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันวันหนึ่งเราแต่งหน้ากันเยอะใช่ไหมคะ แต่งหน้ากันเยอะแล้วบางทีเราก็ล้างหน้าอะไรเนี่ยไม่สะอาดนะ พอไม่สะอาดปุ๊บนะคะ ที่เราเห็นดำๆที่หน้าเนี่ยนะคะ บางทีมันก็จะเป็นจากขี้ไคลนะคะ แล้วก็จากพวกครีมต่างๆ ที่เราล้างหน้าไม่หมดนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเราจะล้างแบบว่าใช้ตัวสครับล้างหน้าปกติเนี่ยมาล้างนะคะ มันก็เปลืองตังค์ใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะ สารสกัดจากธรรมชาติแน่นอนนะคะ เราก็มาพอกที่หน้าเรานะคะ แล้วเราก็ขัดสครับไปเลยนะคะ คุณจะเห็นเลยว่าหน้าของคุณนะคะ ก็จะแบบว่า นะ เหลืองสวยอร่ามนะคะ แล้วก็ มันมีความเนื้อนุ่มมากนะคะ เนื้อมันนุ่มมากนะคะ ดังนั้นก็จะสะอาดนะคะ แล้วก็โอ้ยโดนตรงไหนนะคะ ก็ไม่มีการแพ้การแสบนะคะ เห็นไหม ตอนนี้ก็ขัดทั่วหน้าแล้วนะคะ ก็มีความรู้สึกเลยค่ะว่าเหมือนน้ำแครอทเนี่ยมันซึมเข้าไปใต้ผิวนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณสัก 5 นาที แล้วเรามาล้างออกกันค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ทาทั้งตัว ขัดทั้งตัวและทิ้งไว้สัก 10 นาที อันนี้ไม่เป็นอันตรายทิ้งนานได้นะคะ ทิ้งไว้แล้วค่ะ 5 นาที 10 นาทีนะคะ ออกมาตัวนี้ก็หน้าตึงเลยค่ะ เพราะว่ายังมีน้ำแครอทนะคะ ที่เขากำลังซึมเข้ามาในหน้านะคะทำให้ผิวรู้สึกว่าสดชื่นนะคะ ถ้าใครนะคะอาบทั้งตัวและขัดทั้งตัวทิ้งไว้นานเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่อันตรายเลยนะคะ เพราะแครอทก็เป็นผลไม้จากธรรมชาติผักผลไม้จากธรรมชาตินะคะ ทีนี้เราก็จะมาล้างหน้าดู นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เหลืองอลามเลยค่ะ เช็ดออกเนาะ มีความรู้สึกเลยค่ะว่าผิวหน้าชุ่มชื้นนะคะ เหลืองอลาม คือมันดี เป็นยังไงบ้างคะหน้าสดใสไหมคะเห็นไหมคะอยากให้ดูผิวใกล้ๆมากเลยว่าผิวก็จะรู้สึกว่าสดชื่นนะคะเขาเรียกว่าได้รับวิตามินไปเต็มๆตอนนี้นะคะอาจจะเห็นว่าหน้าดิฉันอาจจะเป็นสีส้มนะคะต่างจากคอนิดนึงเพราะว่าไม่สามารถถอดเสื้อผ้าทำทั้งร่างได้นะคะที่มันยังเหลืองๆอยู่นี้ก็คือวิตามินนะคะของแครอทนั่นเองนะคะทิ้งเอาไว้นะคะไม่เป็นไรไม่อันตรายนะคะเพราะว่ามันคือพืชผักผลไม้นะคะหลังจากนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครพร้อมจะนอนก็นอนไปได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะบำรุงผิวต่อก็ทาโลชั่นทาอะไรทับไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอันตรายแล้วพรุ่งนี้เราค่อยอาบน้ำเนาะถึงจะมีโควิดนะคะเราก็สวยอยู่ที่บ้านได้เห็นไหมคะออกมาแล้วก็สดใสนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะคะในเมื่อเรากิน วิตามินนะคะจากผักผลไม้เพิ่มในช่วงนี้แล้วถ้ามันเหลือกากเนี่ยนะคะอย่าไปทิ้งค่ะเรามาใช้ประโยชน์เพื่อความงามได้นะคะคิดว่าคลิปนี้นะคะคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะดูนะคะว่าขนาดรุ่นใหญ่ขนาดนี้ทำแล้วก็ยังน่าสดใสเลยคุณก็ต้องทำได้นะคะสวยจัดประหยัดตังค์เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะคะถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะและถ้าเกิดว่าลง YouTube ก็ช่วยกด Subscribe ให้รุ่นใหญ่เป็นกำลังใจให้รุ่นใหญ่คนนี้ด้วยนะคะติดตามกันได้นะคะจากเพจชนานานุตาคมดีนะคะ IG ชนานา _d นะคะแล้วก็อยู่ที่นี่แหละค่ะ DD Life by ดีชนานานะคะขอทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์แล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย สดกว่าหน้าก็ปลาในทะเล เป็นยังไงคะหน้าสดของรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่แล้วไง สวัสดีค่ะพี่ดีชนานานุตาคมนะคะวันนี้นะคะดีดีดีบอกต่อนะคะอยู่ในช่วงโควิดนะคะเราจะออกทำสวยข้างนอกก็ไม่ได้นะคะช่วงนี้เงินทองก็หายากเรามาทำสวยง่ายๆในบ้านกันดีกว่านะคะสนใจไหมล่ะ ผักสดผลไม้สดนะคะ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ใครๆก็รู้ใช่ไหมคะ แล้ววันนี้นะคะเนื่องจากว่าทานน้ำแครอทไปค่ะ เราก็จะเหลือแครอทนะคะ ซึ่งเป็นส่วนเนื้อของมันเนี่ยนะคะ ยังมีอยู่นะคะ เอ๊ะ เราจะทิ้งไปเฉยๆก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะเอามาสครับหน้ากันค่ะ สีส้มสุดสวยของแครอทนี้แหละค่ะ ที่เราจะเอามาพอกหน้าเรานะคะ แล้วก็จะขัดไปด้วยนะคะ หน้าของเราจะได้มีความใสกิ๊กเป็นสีส้มระเรื่อระเรื่อนะคะ เหมือนเลือดสาว เริ่มต้นทำยังไงกันดีเนาะ เอาแครอทที่คุณไปคั้นน้ำออกแล้วนะคะ แยกกากนะคะ ก็เอาส่วนที่เหลือนี่แหละค่ะ เก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ ให้เป็นสดชื่นนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาพอกหน้ากันค่ะ ได้แครอทมาแล้วนะคะ แครอทกำลังเย็นเต็มที่เลยค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะเอามาทาที่หน้าของเรานะคะ นี่ หอมชื่นใจเลย นี่พอกลงไปนะคะ อู้เห็นไหมคะ มันจะเป็นสีส้มๆเนาะ นี่พอกพอกขัดขัดนะคะ นี่ค่ะ ทั้งพอกทั้งขัดนะคะ เราก็เรียกว่าเราใช้วิธีการสวยแบบธรรมชาตินะคะ เป็นสครับหน้าที่ดีนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันๆเนี่ยเราแต่งหน้ากันเยอะใช่ไหมคะ แต่งหน้ากันเยอะแล้วบางทีเราก็ล้างหน้าอะไรเนี่ยไม่สะอาดนะพอไม่สะอาดปุ๊บนะคะ ที่เราเห็นดำๆที่หน้าเนี่ยนะคะ บางทีมันก็จะเป็นจากขี้ไคลนะคะ แล้วก็จากพวกครีมต่างๆ ที่เราล้างหน้าไม่หมดนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเราจะล้างแบบว่าใช้ตัวสครับล้างหน้าปกติเนี่ยมาล้างนะคะ มันก็เปลืองตังค์ใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะสารสกัดจากธรรมชาติแน่นอนนะคะ เราก็มาพอกที่หน้าเรานะคะ แล้วเราก็ขัดสครับไปเลยนะคะ คุณจะเห็นเลยว่าหน้าของคุณนะคะ ก็จะแบบว่า นะ เหลืองสวยอร่ามนะคะ แล้วก็ มันมีความเนื้อนุ่มมากนะคะ เนื้อมันนุ่มมากนะคะ ดังนั้นก็จะสะอาดนะคะ แล้วก็โอ้ไปโดนตรงไหนนะคะ ก็ไม่มีการแพ้การแสบนะคะ เห็นไหม ตอนนี้ก็ขัดทั่วหน้าแล้วนะคะ ก็มีความรู้สึกเลยค่ะว่าเหมือนน้ำแครอทเนี่ยมันซึมเข้าไปใต้ผิวนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะทิ้งไว้ประมาณสัก 5 นาที แล้วเรามาล้างออกกันค่ะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ทาทั้งตัว ขัดทั้งตัวแล้วทิ้งไว้สัก 10 นาที อันนี้ไม่เป็นอันตรายทิ้งนานได้นะคะ ทิ้งไว้แล้วค่ะ 5 นาที 10 นาทีนะคะ ออกมาตอนนี้ก็หน้าตึงเลยค่ะ เพราะว่ายังมีน้ำแครอทนะคะ ที่เขากำลังซึมเข้ามาในหน้านะคะทำให้ผิวรู้สึกว่าสดชื่นนะคะ ถ้าใครนะคะอาบทั้งตัวแล้วขัดทั้งตัวทิ้งเอาไว้นานเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เป็นอันตรายเลยนะคะ เพราะแครอทก็เป็นผลไม้จากธรรมชาติ ผักผลไม้จากธรรมชาตินะคะ ทีนี้เราก็จะมาล้างหน้าดูแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เหลืองอร่ามเลยค่ะ เช็ดออก นาะ มีความรู้สึกเลยค่ะว่าผิวหน้าชุ่มชื้นนะคะ เหลืองอร่าม คือมันดี เป็นยังไงบ้างคะ หน้าสดใสไหมคะ เห็นไหมคะ อยากให้ดูผิวใกล้ๆมากเลยว่าผิวก็จะรู้สึกว่าสดชื่นนะคะเขาเรียกว่าได้รับวิตามินไปเต็มๆตอนนี้นะคะ อาจจะเห็นว่าหน้าดิฉันอาจจะเป็นสีส้มนะคะ ต่างจากคอนิดนึง เพราะว่าไม่สามารถถอดเสื้อผ้าทำทั้งร่างได้นะคะ ที่มันยังเหลืองๆอยู่นี้ก็คือวิตามินนะคะของแครอทนั่นเองนะคะ ทิ้งเอาไว้นะคะไม่เป็นไรไม่อันตรายนะคะ เพราะว่ามันคือพืชผักผลไม้นะคะ หลังจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครพร้อมจะนอนก็นอนไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะบำรุงผิวต่อก็ทาโลชั่นทาอะไรทับไปเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอันตรายแล้วพรุ่งนี้เราค่อยอาบน้ำเนาะถึงจะมีโควิดนะคะ เราก็สวยอยู่ที่บ้านได้เห็นไหมคะ ออกมาแล้วก็สดใสนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ในเมื่อเรากิน วิตามินนะคะ จากผักผลไม้เพิ่มในช่วงนี้แล้ว ถ้ามันเหลือกากเนี่ยนะคะ อย่าไปทิ้งค่ะ เรามาใช้ประโยชน์เพื่อความงามได้นะคะ คิดว่าคลิปนี้นะคะคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ดูนะคะว่าขนาดรุ่นใหญ่ขนาดนี้ทำแล้วก็ยังน่าสดใสเลย คุณก็ต้องทนได้นะคะ สวยจัดประหยัดตังค์เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามถึงตอนนี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ และถ้าเกิดว่าลง YouTube ก็ช่วยกด Subscribe ให้รุ่นใหญ่เป็นกำลังใจให้รุ่นใหญ่คนนี้ด้วยนะคะ ติดตามกันได้นะคะจากเพจชนานานุตาคมดีนะคะ IG ชนานา _d นะคะ แล้วก็อยู่ที่นี่นะคะ ดีดีไลฟ์ by ดีชนานานะคะ ขอทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สดกว่าหน้าก็ปลาในทะเล เป็นยังไงคะ หน้าสดของรุ่นใหญ่